อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชม ย้อนกลับไปรับรู้เรื่องราว ของชาวต่างประเทศท่านหนึ่ง ในอดีตเป็นเวลา ผ่านมากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี คือนายร้อยโทออกัส ฟิกเกอร์ เฟเดริก คอล ครูคนแรกของโรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธรมณฑลนครราชสีมา ซึ่งต่อไปผมจะขอเรียกท่านว่าครูคอนครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ที่ประเทศเดนมาร์ก สืบเชื้อสายจากตระกูลที่เรียกว่าอัศวิน เก่าแก่ตระกูลหนึ่งของประเทศเดนมาร์ก สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยเดนมาร์กเมื่ออายุเพียง ยี่สิบ ปี เข้ามาในสยามในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยเข้ามารับราชการทหาร เป็นครูฝึกทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ที่วังสรานลม และต่อมาได้ย้ายไปสังกัดกรมแผนที่ทหาร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงปรึกษากับหลวงสันวิธานนิเทศ เจ้ากรมตำรวจภูธร เพื่อหาบุคคลมาทำการฝึกหัดนักเรียนในร้อยตำรวจภูธร ได้นำความกราบบังคมทูล ให้ย้ายนายร้อยเอกคอจากกรมแผนที่ทหารมาเป็นครูฝึก โรงเรียนในร้อยตำรวจภูธรที่มณฑลนครราชสีมา เนื่องจากเป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความเข้มแข็ง มีภาวะผู้นำ ครูคอลเปี่ยมด้วยความจงรักภักดี ทุ่มเทเสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างมาก รับราชการเป็นตำรวจของสยามในช่วงเวลาที่บ้านเมือง ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากชาติตะวันตก ปรากฏในเอกสารกราบบังคมทูลของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยว่า แต่ในชั้นต้นนี้จะหานายทหารไทย ที่เข้าใจการฝึกหัดตามแบบแผนนั้นหายาก จึงเห็นด้วยเกล้าว่าจำเป็นต้องจัดให้ทหารต่างประเทศส่งขึ้นไปจัดวาง ดังเช่นหลวงสันวิธานิเทศเป็นต้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้ปรึกษาหารือกับหลวงสันวิธานิเทศ เจ้ากรมตำรวจภูธร หลวงสันวิธานิเทศแนะนำว่ากัปตันคอ นายทหาร ชาวเดนมาร์ก ซึ่งเวลานี้ได้รับราชการอยู่ในกรมแผนที่นั้น เป็นคนเคยรับราชการในหน้าที่ทหารมา มีคุณวุฒิความสามารถ พอจะรับราชการสนองพระเดชพระคุณ ในหน้าที่กรมตำรวจภูธรได้ ข้าพระพุทธเจ้าเห็นชอบด้วย และได้ทูลถามพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นมหิศรราชหฤทัย ก็ไม่ทรงรังเกียจ ที่จะให้กัปตันคอเข้ามารับราชการในกรมตำรวจภูธร เพราะฉะนั้นข้าพระพุทธเจ้า ขอรับพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้กัปตันคอ มารับราชการในกรมตำรวจภูธรต่อไป การจัดตั้งกองตำรวจภูธรมณฑลต่างๆขึ้นทั่วราชอาณาจักร ทำให้ขาดแคลนนายตำรวจสัญญาบัตร ที่จะไปปฏิบัติหน้าที่ราชการในกองตำรวจภูธร หลวงสรรวิธานิเทศจึงกราบทูลสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยขอจัดตั้งโรงเรียนในร้อยตำรวจภูธรขึ้นเมื่อนำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโรงเรียนในร้อยตำรวจ และพระราชทานที่ดินให้ก่อสร้างโรงเรียนในร้อยตำรวจขึ้น ครั้งแรกได้อาศัยกองตำรวจภูธรมณฑลนครราชสีมา เป็นสถานที่เรียนและฝึกนักเรียนในร้อยตำรวจภูธรเป็นการชั่วคราวก่อนเมื่อดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนในร้อยตำรวจภูธรที่ห้วยจระเข้นครปฐม ในที่ดินพระราชทาน แล้วเสร็จ จึงได้ย้ายโรงเรียนในร้อยตำรวจภูธรไปที่นครปฐมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครูคอนเป็นครูสอนและฝึกนักเรียนในร้อยตำรวจภูธรที่มณฑลนครราชสีมาซึ่งขณะนั้นเพิ่งเริ่มก่อตั้งโรงเรียน จึงมิได้มีการวางหลักสูตรระยะเวลาในการศึกษาไม่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอนบางคนอาจเรียนเพียงสามเดือน บางคนก็ห้าเดือน ถึงแปดเดือน หรือมากกว่านั้น กรมตำรวจภูธรมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของครูคอล ที่จะพิจารณาความพร้อมของนักเรียนในร้อยตำรวจ จำนวนนักเรียนในร้อยตำรวจภูธรรุ่นแรกที่สำเร็จการศึกษาปรากฏในเอกสารทำเนียบนักเรียนในร้อยตำรวจภูธร มณฑลนครราชสีมามีจำนวน ยี่สิบสาม นายและที่ไปสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนในร้อยตำรวจภูธรห้วยจระเข้จำนวน สิบสอง นายกล่าวกันว่าการที่จะสำเร็จการศึกษาและได้รับการแต่งตั้งเป็นนายตำรวจไปประจำในกองตำรวจภูธรนั้นยากมากเพราะต้องรอผู้เกษียณอายุราชการ หรือเสียชีวิต และต้องมีคุณสมบัติเหมาะสมจริงๆจึงจะบรรจุแต่งตั้งให้ออกไปรับราชการได้การรับนักเรียนเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนในร้อยตำรวจภูธร ที่นครราชสีมานั้นมิได้กำหนดเป็นวาระที่ชัดเจน ผู้ใดมีความประสงค์จะเข้าเรียนก็ไปยื่นใบสมัครกับกรมตำรวจภูธร เมื่อกรมตำรวจภูธรพิจารณาแล้วเห็นสมควร ก็จะรับและส่งไปเข้าเรียน โรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธรที่มณฑลนครราชสีมาเวลานั้น มีร้อยโทหม่อมราชวงศ์แดง เป็นผู้บังคับการกองตำรวจภูธรมณฑลนครราชสีมา และเป็นผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธรด้วย มีกำลังพล คือ นายร้อยโทต่วน ว่าที่นายร้อยตรีเจ้าฟั่น ว่าที่นายร้อยตรีภู และว่าที่นายร้อยตรีโตเป็นผู้ช่วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นายร้อยเอกคอ ได้รับพระราชทานยศเป็นนายพันตรี สำหรับที่ตั้งโรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธรมณฑลนครราชสีมา ได้อาศัยกองตำรวจภูธรมณฑลนครราชสีมาเป็นที่เรียนและที่ฝึก ปัจจุบันคือที่ตั้งกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม บริเวณประตูชัยนรงค์ หรือที่ชาวบ้าน เรียกว่าประตูผี ถนนสรรพสิทธิ์ เมื่อย้ายโรงเรียนนายร้อยตำรวจภูธรมาตั้งที่ห้วยจระเข้นครปฐม ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด นั้น ครูคอมิได้ย้ายตามมาด้วย กรมตำรวจภูธรได้แต่งตั้งให้ท่านไปรับราชการที่จังหวัดภาคใต้ เพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลและโจรผู้ร้าย เพราะเป็นผู้เคร่งครัดซื่อสัตย์สุจริต ทางราชการส่งผู้ใดไปปราบปรามก็ไม่สำเร็จ มีผู้มีอิทธิพลและมีการทุจริตเกี่ยวกับที่ดินที่จังหวัดภูเก็ต และการฉ้อราษฎร์บังหลวงทุจริตคอร์รัปชัน เป็นจำนวนมากในภาคใต้ ขณะที่รับราชการอยู่ที่จังหวัดภาคใต้นั้น ต้องเผชิญกับผู้มีอิทธิพล และต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างมาก ครั้งหนึ่งมีคำกล่าวไว้ในบันทึกประวัติของท่านว่า เงินสกปรก คนสกปรก เชิญออกไป ฉันได้รับเงินพระราชทานเงินเดือน พอกินพอใช้อยู่แล้ว นายพันโทออกัสฟิกเกอร์ เฟเดริกคอล มีครอบครัวเป็นคนไทย และมีบุตรสืบตระกูลโกลสุด ได้แก่ร้อยตำรวจเอกเจริญโกลสุด และร้อยตำรวจโทบำรุงโกลสุดสำหรับยศและตำแหน่งหลังสุดของท่านทั้งสองจะค้นหามาเพิ่มเติมต่อไปครับเป็นเวลาผ่านมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแล้ว จะมีใครสักกี่คนที่จะรับรู้บ้างว่าณสุสานคริสตจักรตรัง ริมถนนกันตัง อำเภอเมืองตรัง มีร่างของพันโทออกัสฟิกเกอร์เฟเดริกคอล นายทหารชาวเดนมาร์ก ผู้เป็นครูคนแรกของโรงเรียนนายร้อยตำรวจไทย ถูกฝังอยู่ที่ณแห่งนั้น เหนือหลุมฝังศพมีแผ่นหินขนาดใหญ่ หนาประมาณหกนิ้ว สูงประมาณหนึ่งเมตร แกะสลักข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ข้อความเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นไทยความว่า ด้วยพระประสงค์ของกษัตริย์แห่งประเทศสยาม หลักศิลานี้ถูกจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงความจงรักภักดีที่ยาวนาน สู่ความทรงจำของผู้หมวด เอคอล เกิดที่ประเทศเดนมาร์ก เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด พันโทออกัสฟิกเกอร์เฟเดริกคอล ล้มป่วยที่จังหวัดภูเก็ต เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมิชชั่นจังหวัดตรังอยู่หลายครั้ง เมื่ออาการดีขึ้น ก็ไปราชการที่จังหวัดภูเก็ตอีก แม้เวลานั้นพระยาเดชานุชิต หนาบุญนาค ซึ่งต่อมาอีกหลายปี ได้เป็นเทศาภิบาลมณฑลปัตตานี จะคอยพูดห้ามปรามว่าไม่ควรเดินทางไป สมัยนั้นต้องใช้ช้างบุกป่าฝ่าดงเป็นที่ทุรกันดาร แม้กระนั้นก็มิได้ทำให้พันโทออกัสฟิกเกอร์เฟเดริกคอลย่อท้อและมิได้นึกถึงสุขภาพของตน พันโทออกัสฟิกเกอร์เฟเดริกคอลนึกถึงแต่ความสำนึกหน้าที่ของตนสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ที่สุดข้าราชการผู้เปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์ผู้นี้ก็ถึงแก่กรรมลงเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดตรัง เมื่อมีอายุได้เพียง สี่สิบสี่ ปี ปรากฏตามราชกิจจานุเบกษารัตนโกสินทร์ศกที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ใจความว่าถึงแก่กรรมด้วยโรคบิด แต่จากการสันนิษฐานของญาติพี่น้องและผู้ใกล้ชิดเล่าต่อๆกันมาว่าท่านถึงแก่กรรมโดยถูกลอบวางยาพิษ ซึ่งยังเป็นปมการเสียชีวิตอันเป็นปริศนา เมื่อการถึงแก่อนิจกรรมของพันโทออกัสฟิกเกอร์เฟเดริกคอลถึงพระกรรณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ถึงกับทรงอุทานว่าแขนขวาฉันขาดเสียแล้ว พระองค์พระราชทานหินอ่อนจารึกพระราชหัตถเลขา และพระราชทานโลงศพพร้อมพระราชทานนามสกุลให้แก่ผู้สืบสกุลว่าโกลสุด นี่เป็นแบบอย่างแห่งข้าราชการตำรวจสยาม ซึ่งแม้เป็นชาวต่างประเทศเมื่อครั้งในอดีตได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการตำรวจให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ผมจึงนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เรื่องราวและเป็นต้นแบบให้กับอนุชนรุ่นหลัง ได้ยึดถือเป็นแบบอย่างแห่งการยึดมั่นในคุณงามความดีต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ